งั้นลดความเห็นแก่ตัวลงนะวิธีสำรวจใจตัวเองด้วยความซื่อตรงมันเห็นแก่ตัวมากไหมสำรวจด้วยความซื่อตรงเลยมีสติรู้ทันจิตตัวเองนี่แหละดีที่สุดเลย นะมันเห็นแก่ตัวขึ้นมารู้มันยึดถือในความคิดความเห็นของตัวเองก็รู้ คนในโลกทะเลาะกันด้วยสองเหตุผลเท่านั้นนะ ฟังแล้วมีเหตุผลมากมายแต่พระเจ้าสอนนะคนในโลกทะเลาะกันด้วยสองอย่าง ด้วยตัณหากับด้วยทิฏฐิ ตัณหาก็คือผลประโยชน์มันขัดกัน อยากได้แล้วมันไม่ได้ไอ้คนนั้นมันได้ไปไม่ชอบมันหาทางล้างมันทำลายมัน แต่ทิฏฐิมีความเห็นไม่เหมือนกัน เนี่ยท่านว่าฆราวาสกับฆราวาสนะทะเลาะกันด้วยตัณหาและทิฏฐิส่วนพระกับพระทะเลาะกันด้วยทิฏฐิความเห็นไม่ตรงกันสอนไม่เหมือนกันก็ฆ่ากันตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ผลประโยชน์ก็มีนะ เดี๋ยวนี้พระพระก็เป็นโยมเหมือนกันเป็นโยมใส่ผ้าเหลืองนะอย่างนั้นก็มีเหมือนกัน งั้นเราสำรวจใจของเราด้วยความซื่อตรงนะ เรียนรู้ลงไปความไม่ดีอะไรซ่อนเร้นอยู่ในตัวเองขุดคุ้ยมันออกมาดูนะ อย่าไปดูคนอื่นดูของเราเอง เราจะเห็นเลยว่ากิเลสของเรานั้นนะมากมายสาหัสสากรรจ์เลย จะหาผู้ร้ายสักคนไม่ต้องไปหาไกลนะหาที่ใจเรานี่เอง ใจเราเนี่ยปรุงกิเลสทั้งวันปรุงกิเลสทั้งคืนไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะปรุงความรักตัวเองปรุงความเห็นแก่ตัวปรุงความยึดมั่นถือมั่นในความคิดความเห็นนะปรุงความอยากนานาชนิด ให้เรารู้ทันไว้นะถ้าเรารู้ทันไว้กิเลสจะครอบงำจิตไม่ได้ เราจะมีเหตุผลในการดำรงชีวิต คนทุกวันนี้ไม่มีเหตุผลในการดำรงชีวิตนะเพราะว่ากิเลสมันครอบงำจิต ให้เรามีสติรู้ทันจิตไปกิเลสเกิดขึ้นเรารู้ทันเนี่ยเราจะเหลือแต่เหตุผล นะเหตุผลในการดำเนินชีวิต